สวัสดีครับเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันกลับมาแล้วครับวันนี้วันพุธที่สิบสองธันวาคมครับสำหรับวันพุธนี้นะครับเรามีเลขเด็ดมาฝากเพื่อนๆกันทุกๆคนเลยอย่างเช่นเคยครับสำหรับวันนี้เลขเด็ดที่นำมาฝากกันจะมีในส่วนของเลขเด็ดหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับในรอบสองทุ่มวันนี้รอติดตามกันได้เลยแล้วก็ยังมีเลขเด็ดรัฐบาลไทยที่น่าสนใจนำมาฝากกันด้วยนะครับอีกแค่สองวันเท่านั้นรอลุ้นรอติดตามกันได้เลยครับกับหวยรัฐบาลไทยนะครับสำหรับวันนี้ครับเลขเด็ดที่นำมาฝากกันจะเป็นตัวไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับเริ่มต้นกันที่เลขเด็ดเลขแรกกับเลขเด็ดไอ้ไข่ให้โชคครับจัดไปเลยครับงวดนี้ทั้งเลขสามตัวแล้วก็สองตัวครับแปด สาม สอง สาม แปด สาม สอง แปด สอง สอง ศูนย์ สี่ สอง สี่ ศูนย์ครับเลขเด็ดไอ้ไข่ให้โชคงวดนี้ห้ามพลาดครับ ไปกันต่อที่เลขเด็ดฮานอยครับฮานอยพิเศษเน้นสามรองสอง สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม หก สาม เก้า สาม ต่อกันที่ฮานอยปกติเน้นห้ารองหก ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง หก สาม หก เจ็ด หก แปด หก ต่อกันที่ฮานอย วี ไอ พี เน้นสามรองเจ็ด สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม แปด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด ปิดท้ายที่หวยลาวพัฒนาเน้นสองกับห้าครับ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด แล้วก็ห้า เก้านะครับเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับใครชื่นชอบเลขเด็ดตัวไหนก็จดกันเอาไว้ได้เลยนะวันนี้ช่วงเย็นถึงหัวค่ำนะครับรอรุ้นฮานอยแล้วก็หวยลาวกันได้เลยครับสำหรับวันนี้เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ